โอ้ย อย่าเพิ่งตอนนี้ไม่ว่างเปิดรายการนะครับ สถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าจะมี Herobrine หรือเปล่า โอเคก็
สัตว์กูขึ้นแล้วกูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพ่อกูตาย
โอเค โอเคโอเคก็ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft EP 6 แล้ว ช้าไปไหนวะ
เดี๋ยวข้าวอุ้ยตกใจอุ้ย
ก็ตอนนี้ลง รู้สึกว่า part นี้ผมคิดว่าจะลงถ้ำทั้ง part เลย
ไอสัตว์ขึ้นก่อนไม่ได้เขี้ยมสัตว์ น้องวี
เอาเดี๋ยว ชื่อใครเข้ามาครับ
ใครเข้ามาวะ
ครับ โอเคก็เมื่อกี้มีคนเข้ามา
กูไม่รู้ชื่อมึงไอสัตว์ชื่อมึงยาว
โอ้ยทำไมมันขุดหินมันไม่นี่วะทำไมมันชอบปล่อยวะ
มันเหมือนกูอ่ะ
เนี่ยผมคลิกแล้วมันก็ปล่อยเอง
ไอสัตว์เอ้ยของกู
โอ้ยเจอ skeleton กำแล้วไงอุ้ยโอ้โห ทำโอ้โห creeper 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 creeper
เอ้ยลูกธนูตองลูกธนูอยู่กับมึงวะ
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย creeper creeper
วีมึงล่อมันไปเลยสัตว์
creeper มา แล้ว creeper มันมาแล้ว
อย่าให้มันมาหากู
รู้เลย part ที่แล้วแม่งระเบิดค่าเกือบทั้งคลิปเนี่ย4ตัวแต่ไม่ตายโหดปะล่ะ
กูขึ้นแล้วสัตว์ ไม่อยู่แล้ว
อุ้ยนี่คือ ลูกธนูที่ skeleton ยิงมาหาผม เมื่อกี้โดนปะ
เย็ดแค่
โดน
วีมึงกูขอที่ขุดมึงหน่อยสเกลมา
วี
โอ
หากูแล้ว
้
บ้านไอ้ทายมันมี creeper อยู่ตัวหนึ่งอะ
<laughs> part ที่แล้วบ้านในชายโดนระเบิดดิ ต้องรีบขุดฐานแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก ก่อนนะ
วีขอที่ขุดหน่อย
แต่ตอนนี้มันจะระเบิดฟาร์มเราอะ
พ่อมึงตายกูขอที่ขุดเร็ว
ก็ เร็วเอาไปเอาไปเอาไปเร็วๆ ก็นะก็คงรู้อยู่แล้วว่าเซิร์ฟ Minecraft เวลาเราเปิดเองมันจะกินทรัพยากรคอมสูง
วีลบลบ
<coughs> เสียงเป็นไรวะตอนวันนี้เสียงเป็นไรก็ไม่รู้รู้สึกเจ็บคอ
ทางนี้มันมีเหล็ก
อู้เจอลาวาแต่ไม่เจอแมกมา
ตูด
เดี๋ยวได้เจอแมกนัม คุณตองครับคุณอยู่บ้านนะครับ
อืม
โอ้ part ไหนจำไม่ได้แล้วที่ตายเพราะตกลาวาเนี่ยแหละ รู้สึกน่าจะ part 5ไม่แน่ก็ part 4เนี่ย
ไอพีกับไอเฮียน้ำแม่งเล่นฮอนอย่างเดียวเลย
ก็ปล่อยเขาไป แล้วพวกคุณนะ lag ว่านี่ผม render คลิปด้วยแล้วอัดไปด้วยเนี่ย lag กันปะ
ไม่ค่อยแหละ ไม่ค่อย
แต่ก็มี lag นิดๆใช่ไหม
เออ เธอมึง
เออเว้ย
เธอมึง
creeper มันมาระเบิดฟาร์มเราอะ
กรรมจริงปะ
อืมเมื่อกี้เข้าไปคาบของออกมาอีกทีฟาร์มหายไปครึ่งหนึ่ง
เฮีย วีเรียกกูกลับไปดิ
ก็จะผม
ไม่ มึงไม่เรียก้กูก็กูผ่านต่อ
โอ เขาขุดถ่านอยู่เนี่ยแล้วเจอชื่อใครก็ไม่รู้ชื่อฮาฮินะด้วย ไออะไรอะไรหีบินได้หีบินได้เนี่ยแหละ
ไหนวะ
โอ้ เดี๋ยวนะถ่านมันเยอะต้องรีบขุดครับจะได้รวยๆหน่อย
แล้วก็เอาไปทำบล็อกถ่าน
ขอหินหน่อย
นี่ผมขุดหินมานี่ เอาไป ผมขุด
อยู่ข้างล่างอะ
เอา
ขึ้นไม่ได้
ไหนไหนไหนอ่ะเดี๋ยวเทพเจ้าจะโยนหินลงไปให้
หกอัน
เออไม่ได้ขุดหินเลยขุดแต่ถ่าน
ไอ้ห่ามึง จะกลับบ้านทางไหนอะ
นั้นบอกเลยว่าให้คุณอยู่ข้างบนน่ะ
ขึ้นมาลงมาเอาหิน แล้วใครพอจะมีไม้สัก200ไหม
โอ้
ไม่ใช่แล้ว
มุกนี้ไม่ใช่ละ
200
200โอ๊ยใครขุดถ่านทิ้งไว้วะเนี่ยอย่าให้รู้นะ
เอออยากได้เพชรไหม
ไอ้ตองมึงลงมาหาพ่อมึงเหรอแล้วใครจะขึ้น
ก็กำลังหาทางขึ้นอยู่นี่ไง
เฉีย
ไอ้สกิลตันอ้า
มึงตี แล้วกูจะขึ้นกันยังไงมึงเอามัน
อูพี่เขียวพี่เขียว
มาเดี๋ยวผมขึ้นด้วย
มึงอย่าลากมึงมาหากูนะ
เอาแล้วเจอซอมบี้อีกแล้ว อุ้ย โอ้โห สองตัวโอ้โหทำไมวะ โอ้โหอันนี้ต้องโอ้โหจริงเลยไม่มีทั้ง skill เลยโอ้โหอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาเออ
อยู่ไหนกันวะ
ไอพีอยู่ไอวีอยู่บ้านแน่เลยเย่กลับบ้านได้แล้ว
ชิบหาย creeper วีไอ้เหี้ยมันตามตูดไอ้สัตว์เอ้ยสองตัวชิบหายดักสองทางโอ้โหโอ้โหตอนจะได้จะไปเฮ้ยโอ้ยเดือดตาย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
ไปแล้วไปด้วย
ช่วยด้วย
แล้ว
เอ้ยของผมมา
ไป ลากไปตรงไหนก็ได้แล้ว
เอ้ย แล้วของผมมา
มึง
เออ
ลากกูไปก่อน
เฮ้ย creeper
โอ้ยเสียงหนักแน่นมาก
เสียงหนักแน่น
อุ้ยกูเกือบตายเหี้ย
อุ้ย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 เอาคุณตองเป็นไรทีละพอร์ตหาตัวเอง
อืม โหดปะล่ะ
อ้าวใครตายวะ
อู้หู
ไอ้เหี้ยตองมาหากูทำไม
อย่าอย่า อู้หู อือหือ
กูแอบมันอยู่
โอ้โหกูว่าแล้วทำไมเจออะไรเจอ spawn ซอมบี้ เนี่ยแหละ spawn ซอมบี้ตรงนี้แหละที่เราเจอเหล็กเยอะแยะมากมายเจอตั้งเป็นชุด แล้วผมก็จะตายอีกรอบนึง
โอ้ยเสียงมึง
เออเออเออ
น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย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 
เซิร์ฟเรานี่มันช่างกว้างใหญ่ไพศาล
โอ้โห dungeon นี้น่ากลัวโอ้โหขอตั้งชื่อ dungeon นี้ว่าเลย dungeon ดองซอมบี้ ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยใครอยู่บ้านบ้างวะ
เซิร์ฟ
โอ้ จะตายรอบสองแล้วเนี่ย creeper
วี เรียกกูไปหน่อย
อู้จุ๊บ กูตอบเป็นไรไหม
ไม่เป็นแค่เลือดเหลือขีดเดียว
วีเรียกกูไปดิ้
โอ
มึงจะเรียกไหม
แป๊บนึงคุณเกิร์ลผมประสบปัญหาอยู
เฮ้ย โอ้ย่โอ้ยโดนซอมบี้ตบอีกทีนี่ตายแล้ว
นาน
อ้ว
ตายเบย เดี๋ยวผมไปเก็บของให้โอ้โห
บอกแล้วเรียกกูไปเดี๋ยวฮีโร่จะไปช่วยไม่เชื่อ
ฮีโร่ได้ข่าวว่ากลัว creeper ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยกูตายหินทับ
เฮ้ยเฮ้ยเจอ Enderman ห้ามมองตาโอ้โห
เฮ้ย creeper ดัก creeper ไอ้เหี้ย
ยังไงครับ
ไอ้สัตว์เกือบตายแล้ว
ยังไงยังไงอุ้ย
ตูม โอ
ผมโดนตบอีก้ทีเดียวนี่ตายเลยแม้แต่
ย ตาย
skeleton ยิงอุ้ย
จะไฟเลย
ใครก็ได้ใครก็ได้เป็นฮีโร่มาช่วยเราหน่อย
อุ้ยสยิวเลย วี ไอ้ตองตอง ตอง
เฮ้ย
ตอง
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นบ้านที่กูติดหน้าถ้ำอ่ะเฮียแม่งยืนดักอยู่ตรงนั้นแล้วกูขุดออกไปอ่ะ
อะไรโอ้ อ้าวตาย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยด้ว
ไอวีมึงอะมาไอ้นี่กูก่อน
โอ้ย เอ้ยช่วยด้วยผมจะลงมาหา
เรียกกูไปก่อน
เออ
ของ
ก๊อตกลับบ้านมา
เดี๋ยวกูก็ไป กลับ
ทีพีมาหาข้า
โอ
กูที่ชื่อมึงยาวอ่ะ
เออชื่อโทกิซากิคุรุมิ
กด พิมพ์ทีพิมพ์ TO แล้วกดแท็บ พิมพ์ TO แล้วกดแท็บ
โอ้ นี่บ่อน้ำอะไรเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอ ฝากไว้ก่อนนี่
ไม่เห็นได้ที่เลย
เดี๋ยวมากลับมาเอาของ
อ๋อตองเออไม่ต้องละ
โอ้ย
GP ไปหาเวเลยเอวีวัน
แม่ง ฝากไว้ก่อนไหนตรงไหน creeper ระเบิดนี่หรอ โอ้โห โต๊ะปุ่มเละเลย
ความของเรานาอยู่
แบะ
คีเปอร์
เอาละ
ระเบิด คีเปอร์ระเบิดทุกลาย
ผมจะรีบ ผมจะรีบไปหาของของผมแล้ว มันรับไม่ได้นะที่ขุดเหล็กตั้ง 4อันเชียวนะครับ
รับวี เอ้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทำไมกูทีพีไม่ได้
ค้างไง
ก็ขอไปด้วย render คลิปไปอยู่ render คลิปอยู่เนี่ย แล้วก็เจอ creeper สู้กับมันแล้วก็
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ออกไม่ได้
ยังไม่ดุ้ม ยังไม่ดุ้ม ยังไม่ดุ้มใช่ไหม
แล้วทางออกมันอยู่ทางไหนวะ
อูจุ๊บ ดุ้มแล้วดุ้มแล้ว ทางนี้ใช่ไหมที่มันมีลาวาอยู่ นี่แล้วก็ลงไปทางนี้ ที่เราเมื่อกี้เหมือนอะไรที่จะอู้หูธนูเฉียดหน้าเกือบเฉียดหน้า ลงไปลงไปแล้วแล้วตรงไหนที่มันมี แล้วตรงไหนที่เราตายวะ โอ้ยเจอแล้วโอ้ยบุญคุณ พาผมมาเจอที่คุณอ้าว ตองของเองวะ stick หนึ่งชุด
ที่ขุดหิน
บอกให้มีสเกล
stick หนึ่งชุดกับ36อันแล้วก็ไอ้นี่2 อัน
ใช่ใช่ เก็บมาให้ด้วย เก็บมาให้ด้วย
อุ้ยเจอทองแล้ว และของของกูอยู่ไหนวะ โอ้โหอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าแม่นอย่าแม่นอย่าแม่นตรงไหนตรงไหนที่เราตายวะเนี่ย ใครไออยู่ใครไอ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 
อู้ creeper สองตัว
โอ้ ลงทำทั้ง part เลยบอกแล้ว ก็อันนะ
อุ้ยแฟนขับมาหาบ้านอ่ะ
เหรอมาเคาะประตูด้วยวะ
อืม
ก็ดีเลย
เขาบอกว่าอยากเจอ
เดี๋ยวให้ลายเซ็นด้วยดาบ โอ้โห creeper เอาเราเปิด skeleton หน่อย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูเห็นชื่อใครวะ
ย่า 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 ย่าอ้ว
เอ๊ะเจอไอวีแล้ว
จะตายแล้วกูจะตายแล้ว skeleton โอ้โหซอมบี้อีก
วีกูลงมาช่วยมึงแล้ว ไอ้เหี้ยเหลือสองหลอดเลือด
skeleton skill ซอมบี้มาสองตัวสู้ไม่ไหวหรอก อ้าวหวัดดีก็หวัดดีแล้วก็ bye bye อุ้ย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 
creeper
creeper ผมพยายามจะให้มันระเบิดนะแต่พยายามไม่ให้โดนผมเนี่ยแหละ เอาแล้วก็เจอ Enderman ดิเอายังไง นี่ลงมาหาของหรือลงมาหา พวกเจ้า อยากรู้จังนะใครเป็นคนสั่งให้พวกเจ้ากำเนิด มันก็ชื่อน็อตนี่หว่าน็อตผู้สร้างเกม Minecraft โอ้โหไม่ยุ่งแล้วข้างล่าง ลาก่อนนะก๊อตถ้าเจ้าจะไปข้างล่างอะ
กูตก
เฮ้ย
สเกล
อ้าตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอง
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของหายหมด
เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 
อีของหายหมดเลยวีไปหาดิ
ไม่รู้ อ๋อ
ซอมบี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทางขึ้นบ้านอยู่ไหนวะ เฮ้ยทางนี้ก็ไม่ใช่ อ้าวซวยแล้วซวยแล้ว ซวยแล้วครับก็ นี่ถ่ายนานยังวะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาตายซะ จะใช้ลูกธนูตีเนี่ยแหละเฮ้ยได้แครอท เย่ได้แครอทได้แครอท ทางขึ้นบ้านอยู่ตรงไหนคลิปนี้อาจจะกระตุกหน่อย
ตอนนี้แหละหลงจริง
เฮ้ยชึบ เฮ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันไอตองข้างหลัง
นี่ไงกำลังหนีมันอยู่
วีไปช่วยหาของหน่อยดิของหายหมดเลย
หายเหมือนกันแต่เสือกไปเจอของไอตองเนี่ย
ก็เอาไปเก็บใส่กล่องให้ด้วย
นานแล้วใครโดน
โอ้
creeper ระเบิดอะ
ย กูเนี่ยแหละ
นาน
อะไรอะไร
อุ้ย
มองหน้า Enderman ก่อน
นาน
กูเลิกเล่นแล้วนะ
อุ้ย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 อ้าว กดเบย โอเคผมตายอีกแล้วนั้น
ของหายอ่ะ
<laughs> แล้วผมก็
เสกใหม่เลย
นั่นเดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเย้